ความฮอตของเบลล่าปีนี้ก็คือเป็นแชมป์พรีเซนเตอร์ไหมคะหรือไงฝ่ายหญิงเออ
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่เขาทำสรุปมาปีที่แล้วคือเราก็ติดแบบ
อ๋
เทียหน้า
ท็อปอยู่แล้ว
อค่ะก็ความจริงต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนแหละค่ะที่เหมือนไว้ใจแล้วก็หลายๆแบรนด์ก็อยู่กันมาแบบนานมากหรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาก็ก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจแล้วก็เออให้เบลได้เป็นตัวแทนของ
เออรู้สึกไงบ้างคะ
มีเคล็ดลับชนะใจลูกค้าบ้างไหมคะพี่เบลค่ะ
สินค้า คือเบลว่าสำหรับตัวเบลอะเออเบลค่อนข้างจะได้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาอยากให้ทำอะไรจะไปในทางไหนหรือแบบจะสวยจะตลกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงบทบาทที่เราเคยเล่นมาด้วยมันก็คือเหมือนแบบเขายิ่งเรียกว่าเหมือนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะก็เลย
แล้วงานงานงานแบบแนว comedy ที่เบลล่าบอกแล้วตลกตลกมีติดต่อเยอะแล้วคะ
คือก็จะมีเหมือนเข้าไปอยู่ในบอร์ดของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเขาอยากได้แบบเหมือน character ในเออที่เคยแสดงมาหรือว่ามีกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยได้แบบงานที่ค่อนข้างหลากหลายหลายแบบค่ะ
อันไหนถนัดกว่ากันคะสวยกับตลก
อุ้ยถนัดทุกแบบบอกแล้วว่าได้หมดค่ะ
เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของเบลล่า
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างที่ว่าคนยกให้เป็นแบบยุคของเรา
โอ้โห โอ้ไม่ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะไม่อยากอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วยังเหลืออ่ะถามทุกปีเลยเนาะยังเหลือส่วนไหนที่แบบว่าสามารถนำเสนอได้บ้างคะ
ยังเหลือไหม
มีมีอยู่ค่ะ
อาทิเช่นอ่ะตอนนี้
ติดต่อคุณพลอยนะคะที่ ไอจี
<laughs>
คุณพลอยได้เลยค่ะยังมีอยู่ค่ะ
เออ
มีอยู่จริงๆ
แล้วเราแบบ เคยคิดไหมคะว่าพรีเซนเตอร์ไหนที่เราแบบไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่บนเบลล่าเราได้แล้วมันมีอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้ก็ความจริงแล้วมันคืออย่างที่บอกงานของเบลค่อนข้างหลากหลายอะค่ะอย่างเช่นเหมือนพอเออไปบอกคนอื่นหรือว่าเช่นบอกแม่ว่าแบบอุ้ยได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วนะคือเขาจะเดาไม่ออกว่าอะไรบางทีก็จะมาเป็นในรูปแบบแบบอ่ะอย่างเช่นอย่างของวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สายชาร์จอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบการไฟฟ้าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคืองานมันจะหลากหลายมากเลย
คือไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวแค่ร่างกายอย่างเดียวแล้วถูกไหมมันมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
ใช่ก็จะมีอย่างอื่นด้วยค่ะ
อืม
เบลล่านี่ก็พร้อมทำ งาน
คืออืมคือไม่ใช่ว่าแบบจะไม่เลือกเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนคือคือเราคิดว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราหรือว่าเรามั่นใจที่จะ
เลือกเลือกแล้ว
present ด้วยแล้วก็มันต้องเป็นในเรื่องของแบบคุณภาพหรือว่าเรื่องขององค์กรอย่างนี้ด้วยค่ะที่เราก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจด้วยค่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นถึงว่าเป็นเบลล่าเป็นคนเคมีสาธารณะไม่ว่าจะสินค้าไหนก็สามารถที่จะเอาอยู่เหมือนกัน
ยินดีมากค่ะเข้าได้ทุกระดับประทับใจค่ะ
แล้วแล้ว
ต้องทำความใจอะ
เบลล่าสวยแพงของจริง
อุ้ย
คือสวยแพงแบบมีมูลค่า
โอ้ไม่ไม่ไม่
เบลได้นับบ้างไหมว่าปีปีนี้กี่ตัว
ตัวนับในลูก
ไม่ได้นับค่ะแต่ว่าปีนี้ก็มีมีเข้ามาใหม่อยู่ประมาณนึงเหมือนกันค่ะ
จะมีอีกเรื่อย
อุ้ยก็ก็ยังมีอยู่ค่ะ น่าจะไม่แน่ใจว่าจะมีที่ทุกคนยังไม่เห็นไหม อาจจะมีอาจจะมี
เออคือเยอะมากจนไม่ได้นับอะบางทีแบบทำงานเรื่อย
ไม่ได้นับค่ะ
คืออย่างบางคนเองคือดาราต้องต้องแบบมีผลงานช่วงนั้นพอดีแล้วก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าเบลคือทุกช่วง
ๆตลอดเวลา
คือเบลอะโชคดีที่เหมือนเขาเรียกอะไรแบบเหมือนคนยังจดจำที่ผลงานอะไรอย่างเงี้ย
เวลา
แล้วก็ยังเป็นแบบภาพจำหรือเวลาไปไหนไปต่างจังหวัดก็จะแบบเออแบบเออพ่อแม่พี่น้องก็ยังเรียกแบบอย่างเอ็นดูอย่างเงี้ยอเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอยู่เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ทางฝั่งนี้ก็เลยอยากรู้เรื่องมู
มูเออไปมูที่ไหนมาบ้างคะหรือว่า
ค่ะ คือเบลก็อย่างที่บอกนะเบลก็ทำบุญสำหรับเบลเบลเรียกว่าตามปกติ
อ่า
เออ
ทำบุญอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างโบสถ์วิหาร
ก็จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบเรื่องของวัดหรือจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นแบบเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไหว้หมดเพราะว่าคือเหมือนด้วยงานเราและสายงานของเราเกี่ยวข้องกับเออหลายภาคส่วนค่ะเราก็จะต้องมีการแบบไหว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าบุญส่งบุญนำพาให้เรา
อย่างล่าสุดที่ไป
โอ้สาธุ
แบบปัง
บุญพาวาสนาส่งเอ
สาธุ โอ้สาธุค่ะ
หรือว่า หรือว่าบุญหนุนพรีเซนเตอร์
เออ
เอ้ยแต่มีคนเหมือนถามเบลเหมือนกันนะแบบเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆเออ
เออเบลจะแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคืออย่างเวลาถ้าเบลจะแบบไหว้หรืออะไรอ่ะเบลจะมีการเล่าเรื่อง
เออ
อ่า
อ่าแบบแนะนำตัวหรือถ้าอย่างถ้าสมัยเหมือนตอนแบบ ตอนเข้าวงการเขาเรียกว่าอะไรแบบยังยังไม่ได้แบบถึงขนาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยละกันก็จะบอกว่าเออเนี่ยหนูจะเอาเงินไปดูแลพ่อแม่นะ
เออ อืม
แบบเออให้หนูเถอะหนูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะเล่าเรื่องไปค่ะแต่ว่าคือเจตนาก็คือเพื่อเพื่อแบบ
โอ้ เออ
ได้สิ่งดีเพื่อต่อยอดในสิ่งที่ดีด้วย
เออทุกวันนี้
อ่า
อ่า
ยังยังทำแบบนี้อยู่บ้างไหม
ก็มันก็ชินกับการพูดคุยไปแล้วค่ะ
อ่า
เรียกเรียกว่าอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอน
เออ เหมือนแบบสนิทกันแล้ว
<laughs>
สนิทกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
หรือเปล่าไม่รู้ไงว่าแบบเออพูดพูดกันนาน
เออ
<laughs> พูดกันเยอะ
แล้ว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 มันคือการบนไหมอะครับพี่เบล
ไม่ค่อยคือไม่กล้าค่ะ เป็นคนขี้ลืมมาก เออ เป็นคนขี้ลืมมากแล้วคือถ้าจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่รู้เลยว่ามาจากไหนอย่าง
จำอะไร
มาจากไหน
เงี้ย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือปัง
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าล่าสุด
ยินดี
ล่าสุดคือโคราชใช่ไหมคะที่ไป
ใช่ค่ะ ก็ไปได้ไปร่วมบุญสร้างเอ่ออาคารผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลประทานที่โคราชค่ะ อันนี้ก็เอ่อเป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะคือสร้างอาคารเก้าชั้นเลยให้กับผู้ป่วยผู้ป่วยที่เหมือนเขาไม่ได้มีโอกาสในการแบบเข้าถึงการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สาธุ
ซึ่งแบบทางเจ้าภาพก็ก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะ
พี่เบลคะอย่างนี้มีแบบว่าเข้าฝันพี่เบลไหมว่าเราจะทำบุญอย่างเงี้ย
เข้าฝัน
เข้าฝัน
เขาฝัน
ไม่มีเซนส์ไม่มีแบบแนวนั้นค่ะ
อ่ะมีแต่ทำบุญรัวๆสามร้อยหกสิบห้าวันทำบุญกี่วันคะ
โอ้ โอ้ย บางวันแบบรู้สึกอุ้ยไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็กดโอน
อ๋อ
โอนเหรอ
ก็มีค่ะก็มี
เออค่ะ
ก็คือเห็นเห็นเห็นผลทันตาทุกครั้งที่ทำบุญ
เบลไม่รู้แต่ว่าแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ก็ชอบทำค่ะ
เออ
หลายวัดเองก็อยากให้เบลไปเพราะว่าไปแล้วก็แบบเป็นสะพานบุญเพราะว่าก็จะมีหลายคนไป่ร่วมใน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 งานนั้นเยอะเหมือนกัน
ใช
อ๋อค่ะก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ไม่ได้แบบว่าจะต้องจะไปได้ทุกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรื่องของคิวด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากดึงให้แบบเหมือนทุกคนแบบงมงายว่าเออทำบุญแล้วมันจะต้องได้ดีหรืออะไรนึกซะว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสบายใจดีกว่า
น่าจะมีหลักบ้านมาเยอะไหมพี่เบลวัดต่างๆน่าจะแบบ
คือน่าจะมีค่ะผ่านพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีแบบว่านอกเหนือจากการที่แบบทำบุญแล้วเขามาขออะไรอย่างเงี้ยมีไดเรกมาขอ
มีตามเออมีค่ะมีค่ะ
เราได้เปิดอ่านได้เห็น
เบลอะไม่เห็นเองเพราะว่าเบลเบลไม่มีเวลาได้เช็คค่ะก็
เออ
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 จะมีแบบเหมือนผ่านผู้จัดการบ้างอย่างนี้ซึ่งก็
แต่เราก็ไม่ได้ให้หมดเนาะเราเราได้ให้บ้างไหม
ก็ก็ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องต้องเป็นอะไรที่มันตรวจสอบได้ด้วย
เออ
อย่างดารา
ก็คือกลัวมิจฉาชีพ
ด้วยค่ะ
ดาราหลายคนมักจะบอกว่าหนูเดือดร้อนจังเลยขอสักสามพันได้ไหมคะตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงพวกเรา
นี่หนูเหรอ
มันเจออะไรแบบนี้บ้าง
ตอนนี้
ไปถึงไปถึงไปถึงใคร
ไหม
ตอนนี้ขอได้ไหม
เลยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เออเลย
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าของงานให้
เออพี่เบลเคยเจอแบบนี้บ้างไหมกับกับตัวเอง
กับตัวเบลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อะค่ะอืม
อ่ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบวางตามต่างๆไม่ไม่
ส่วนมากเบลจะขอกำลังใจแบบเออขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเออเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จะส่งไปอะ
แล้วถ้าเจอ feel ของเงินนี่เราจะรับมือยังไง
คือเราก็ก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงิน
<laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะแม่บ่นตลอดเลยค่ะ
เออ
เอ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะ
พี่เบลไม่มีเงินในกระเป๋า
เอาจริงๆเบลล่าพกเงินเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ
เออ
เออความลับนางฟ้า
คนนี้เป็นจริง
วันเนี้ยวันเนี้ยคือเยอะที่สุดแล้วในรอบแบบทั้งปีนี้เลยมั้งคือพันกว่าบาท
เปิดเผยจักรวาล
อ่าเท่าไหร่
พันกว่าบาท
มีแบงค์พันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เคยพกน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
ห้าบาทก็มียี่สิบก็มี
ครับ
เบลเป็นคนที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ว่ายางแตกรถรถพังหรือว่าระหว่างทาง
แล้วคือบางทีไปกินข้าวหรืออะไรแบบอยากจะติปที่ร้านอย่างเงี้ยก็คือควักออกมาแบบ
ค่ะ
อายเขินนิดนึงเออมีโอนไหมคะแบบสแกนไหมคะ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นพันกว่าบาทได้พี่เบล
ก็ มันบังเอิญอยู่ในกระเป๋าค่ะ
อ๋อ
ซึ่งแบบบังเอิญได้ใช้กระเป๋าใบนี้แล้วมันก็บังเอิญอยู่ใน
อ๋อ
อ๋อมันมีอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าค่ะ ใช่
อย่างนี้ก็คือเขาทำคอนเทนต์กันอยู่เนาะความลับของเบลล่าก็คือพกเงิน
ชีวิต
ไม่ถึงห้าบาทเนี่ยหรอ
เออพกเงินให้น้อยที่สุดจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพ
เออ
แล้วแล้วแล้วมันเคยจวนตัวถึงขั้นแบบอุ้ยจะจะทำยังไงดีกับกับ
เออเคยไหมถ้าว่าถ้าแบบ
มันไม่มีจะจ่ายเออมันเงินมันสดเงินสดไม่มี
แบตหมด
ถ้าเขาไม่มีให้สแกนแต่
อ่ะ
ในกระเป๋าเราก็ไม่มี
เราก็ไม่มีข้าวจะกินละมั้งอย่างนั้นอะ
โอ้โห
โอ้
จบไปแล้ว
ขอนึกก่อนนะ เงินหมดแล้วเดือดร้อนไม่เคยเคยแต่น้ำมันหมดแล้วเครื่องดับเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็อีกแล้วเหมือนกันก็คือขี้เกียจเติมน้ำมันเหมือนกันขี้เกียจพกเงินเลยอะ อะไรกันเนี่ย
หรือว่าเบลใช้ความเป็นเบลล่าได้มาเซ็น
เออเออ
เป็นแม่นายนะ
เป็นเครดิตเป็นเครดิตตัวเอง
ไม่นายนะเดี๋ยวไม่นายมันจัดการ
เฮ้ยเหมือนเคยเลยอ่ะเหมือน
เคยเคยเลยเฮ้ยเขา
เคยมา
เคยเห
บอกว่าเคย
เคยมา
รอ
มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์นั้นไม่แน่ใจบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบมาจ่ายให้ทีหลังนะสัญญาเลยสัญญาเลยวันนี้
หรอ
แล้วมาจ่ายยังมาจ่ายยัง
ไม่มีอะไรเงี้ยรู้สึก
แล้ว
คงจะเคลียร์ไปแล้วค่ะ
แล้วแล้วเขาเชื่อไหมว่านั่นคือเบลล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เพราะว่าระดับ
หนูไม่ได้ปลอมตัวไป
ระดับระดับเบลล่าไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะ
อ๋
เครดิตเครดิต
มีเออแบบนี้ไง
เออมันมันเคยมีนะอุบิเหตุเออใช่เคยมีค่ะ
อ เออจำรายละเอียดไม่ได้ละ
หรือถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์เขาสามารถทักมาได้ไหม
เราสามารถเช็คบิลได้ตอนเนี้ย
มันไม่น่ามีแล้วนะคะสมัยนี้เขาสแกนกันได้แล้ว
อ๋อ อ่า
เออ
อ่ะมาเรื่องความรักเนาะอ่ะ
พี่เบลขออนุญาตถาม
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าไปเจอคุณพ่อ
คุณพ่อคุณ
เออเป็นไงบ้างคะ
อ๋อค่
วิว
เอ
ะก็ไปเอ่อร่วมงานอีเวนต์ค่ะของ
อ
Classic Boat House อยุธยาค่ะของคุณพ่อคุณวิวค่ะคือด้วยความที่เป็นอยุธยาพอพูดถึงอยุธยาปุ๊บก็
เบลล่า
เหมือนทางทางแบบคุณพ่อคุณวิวแล้วก็ทีมงานก็นึกถึงเราว่าเอ้ยเหมือนมาเยือนถิ่นอย่างเงี้ยเราไม่ไปได้ยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยเกิดเป็นที่มา
แสดงว่า นี่นี่คือแบบเป็นพรีเซนเตอร์เลยหรือว่ายังไงคะ
คือไปร่วมงานค่ะไปร่วมอีเวนต์ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อเอ็นดูเราไหมหรือยังไงเอ่ย
แต่เหมือนไม่
อ๋อคือคุณพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็เออก็เป็นเราเองนะที่แบบว่าอุ๊ยแบบแอบเกรงนิดนึงเพราะว่าทุกสายตาจับจ้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเห็นว่าไป ทางครอบครัวเขาก็เออไปกันครบทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
เหมือนเป็นการเปิดตัว่ไปในตัวหรือเปล่า
เป็นการเปิดตัวของเอ่อการล่องเรือ
เออ
อ๋
เอ
ที่อยุธยา
อ
อ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการเปิดตัว
ซึ่งเราอยู่ในเรือนั้นด้วย
ซึ่งเราก็อยู่ค่ะ
หรือว่าเปิดตัวเรากับวิวอะไรอย่างงี้
ลงเรือ ไม่ เปิดตัวคู่คุณพ่อ
เออ
ใช่เพราะว่าในรูปมีแต่คุณพ่อ
ค่ะ
แล้วแล้ววิวว่าไงบ้างคะเขาว่าไงบ้างบอกอย่าเกรงหรืออะไรกันไหมเอ่ย
เออ
เอมก็ก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะ
งานนี้ใครติดต่อมาคะคือเป็นการติดต่อส่วน
เออ เป็นทางเป็นทางทีมของคุณพ่อคุณวิวค่ะ
ไม่ได้มีแบบว่าคนมาเออมาแบบ
คุณวิวมีแบบว่าส่วนช่วยอะไรการดิว การครั้งนี้ไหม
ไม่มีไม่ได้มีส่วนช่วยค่ะ คือเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรคือได้ได้รับการแบบเล่าเรื่องมาก่อนหน้านี้นิดนึงอยู่แล้วว่าเอออาจจะมีงานนี้นะอะไรอย่างนี้ก็พอจะว่างไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยเหมือน
เราดันว่างพอดี
มีเกรินนำมีเกรินเออมันมีเกรินนำมาก่อน
เรา คือเราเออละครปิดแล้วพอดี
อ้าว
อ๋อ ไม่ได้เคลียร์คิวรอถูกปะ
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์
อ้าว
เออ
บังเอิญมากจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆค่าจ้างนี่คือเป็นราคาเบลล่าหรือเป็นราคา
คุณวิวราคาครอบครัว
เออเอ้ ย
ราคาไหน
อันนี้ไม่แน่ใจต้องถามหลังบ้าน
เออ
ปล่อยไม่อยู่เลยวะ
เออ
หลายคนก็
ไปแล้ว
หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นสะใภ้ไปช่วยงานอะไรอย่างนี้ว่าที่สะใภ้ไปช่วยงาน
อ๋อไม่หรอกคือเป็น
เขาแซวเขาแซวกันนะ
เป็นแปลว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสมแหละเออคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นโลโก้ของจังหวัดอยุธยาไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเอาจริงๆคือแบบเหมือนเออ ว่างก็อยากจะไปร่วมไปไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นแค่โลโก้ครอบครัว
ยังไงอะ
ก็คือแค่เป็นแค่โลโก้ครอบครัวเขาใช่ไหม
ยังไงอะไม่เข้าใจ
แต่เป็นของจังหวัดอยุธยา
เรื่องจังหวัดอยุธยาค่ะ
แล้วตอนถ่ายถ่ายรูปรวมมัน feel แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แบบครอบครัวแบบนี้
คือไม่ได้รู้สึกแบบไปในแง่นั้นแต่ว่าก็มีเหมือนเออพี่ๆหลายคนที่ก็รู้จักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าขาดขาดคนสำคัญนะคะทำไมเขาไม่ได้ถ่ายด้วย
ใช่ไม่ว่างค่ะ ติดงาน
ติดงาน
ค่ะ
มีมีดีลงานต่อหรือยังคะแบบว่าโปรเจกต์ต่อ
งานต่อไป
งานต่อไป
ไปของเรา
เชิญสื่อไหม
เออ
เขาจะ
คือเบ
จะได้เป็น
อยากเจออยากเห็น
ลอะ
พยาน
เบลอะก็พูดเหมือนที่ ในวงในสัมภาษณ์เลยค่ะว่าเออแบบนึกถึงเบลได้นะคะ
เพราะว่า
เบลยินดีค่ะเบลยินดีช่วย
เพราะเห็นเขาว่ามีเออจะมีธุรกิจอะไรอย่างนี้
อืม
จะไปร่วมแจมเปิดตัวด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ว่าคือถ้าอะไรที่แบบเหมือนเหมาะสมหรือเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ก็ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะพี่ฝากเป็นการบ้าน อยากเห็นเบลล่ายืนคู่คุณวิวต่อหน้าสื่อ
อ่
เออ
เ
า
งานหน้างาน
ออ
มีไหม
หน้า
งานอะไรดีอะคะ
เออ
เออลองให้ลองให้คุณวิวกับเบลล่าไปไปคิดเป็นการบ้าน
อย่างนี้อย่างนี้
ระวังนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันไปอีกปี
โอ้ แรงมาก
จะแต่งงานแล้วเหรอ
จะไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ปีนึงเลยเหรอ
อยากเห็นคู่กันในงานหน้าเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกยาวนะ
อ๋อ อ๋อ เพราะมันยากเพราะมันยาก
เอางี้สงกรานต์ละกันให้คุณริวใส่ชุดไทย
เออ
เราใส่ชุดแบบ
โจทย์แม่ก็ยากโจทย์แม่ก็ยากอีก
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมีมีมีแบบคนติดต่อหรืออะไรเงี้ยคะมีเปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่า
เออ
เอฟ ซี อะไรเงี้ยรอลุ้น
คือความจริงก็มีติดต่อแหละค่ะเพียงแต่ว่าคือเหมือนยังยังไม่ค่อยพร้อม
อ๋อ
ค่ะ
ไม่พร้อมตรงไหนเอ่ยตั้ง
เออมันติดตรงไหนคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะเห็นแต่แบบว่า
คุณวิวปะคะเขาตื่นเต้น
คือเออ ก็อะไรประมาณนั้นค่ะ
ตอบไปเลยตอบปัดไปเลยถ้าออกตอบปัดไปเลย
เอา ถ้าออกงานคู่กันเราเขินหรือเขาเขิน
คงจะไม่รู้จะมันยังคิดภาพไม่ออกเลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่เขาน่าจะชินแล้วนะเพราะว่าเออไปเจอแบบ
เจอคนเยอะ
อุ๊ยแต่ไม่เคยเจอแบบนี้ไง
เยอะแยะ เออ
ค่ะ
คือเขาไม่เคยเจอแบบพวกเรา
เออต้องลองดู
ต้องลองดู
ต้องลองดู
อุ๊ยไม่ได้ว่าพี่ๆนะคะ
หรือว่า
ต้องลองดู
หรือว่าหรือว่ากลัวเขาหลุดข้างรักหลอกสื่อหรือ
วาย
โอ
เปล่า
ว้าย
เจอกันปีหน้า
ก็เป็นไปได้
แต่เบลไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพูดออกจะพูดว่าเป็นแฟน
ค่ะ
ไว้
เพราะว่าเขาพิมพ์ไงก็เลยถามว่าเขา
โอ้
คือเอางี้ดีกว่าค่ะ รอให้เขามาก่อนเถอะนะคะ
เออ อย่าช้านะ
เมื่อไหร่ดีนัดกันเลยดีกว่า
เออ
อุ้ยจ้างสิจ้าง
เออ
ชอบชอบ
ไม่ด้วยความที่คุณวิวเขาแบบแบบนามสกุลดังอะไรหลายคนก็ไม่กล้าจ้างไงแบบค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ยเออ
ไม่เกี่ยวค่ะ
คุยได้
ไม่เกี่ยว
คุยกันได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ก่อนถามพี่พลอยได้เลย
ของของคุณวิวก็ติดต่อพลอยเหรอ
อ๋อก็คืองานคู่ก็ถามพี่พลอยอ่ะ
เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาเหรอ
เผื่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลองหาช่องทางเอาเองแล้วกันนะคะ
ครับ
โอเคค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
เบลล่า
ค่ะ
สนุกไม่แซว
หลาย หลายเรื่องหลายราวมาก
สนุกสนุก